Castanry Gemu สวัสดีค่ะ อยู่กับ Castanry นะคะ กับการ cast เกม Catlateral Damage ค่ะ เป็นเกมแมวตีของเรานั่นเองนะคะ เราจะสวมบทบาทเป็นน้องเหมียวกันค่ะ แล้วก็ไปทำลายข้าวของของเจ้ามนุษย์โง่เง่ากัน เย่เย่เย่โอเคค่ะ ก็กด Objective ไปนะคะ ก็จะได้เล่นมีแมวให้เลือกค่ะ แล้วเราจะเลือกเป็นอะไรกันดีวันนี้ เราอยากเป็นน้องเหลือง โอเคค่ะ น้องเหลืองชื่อว่าวิลค่ะ โอเค แล้วก็จะเป็นน้องวิลนะคะ แล้วก็ไปทำลายข้าวของกันเลยงุมนะคะ ก็เราก็จะได้สวมบทบาทเป็นน้องแมวนะคะ แล้วก็ไปทำลายข้าวของตามที่กำหนดไว้ค่ะ แล้วก็มาดูนะคะ มันบอกว่าให้ทำลายของที่เยอะให้เยอะที่สุดนะคะ ที่เจ้ามนุษย์จะได้จ่ายมากๆค่ะ นี่ก็จะมีภารกิจมาให้นะคะ มีจานทั้งหมด3ใบนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าจะเป็นหนังสือนะคะ อีก21เล่มค่ะ โอเคค่ะ ควรหน่อยควรหน่อยงอนะคะ รู้สึกว่าข่วนเจ้าของนี้แล้วนะคะ จะได้ไอเทมอะไรต่างๆมาให้เราค่ะ ซึ่งเป็นอะไรก็ต้องมาตีกัน โอเคค่ะ แล้วก็ได้เป็นอะไรเอ่ย อ๋อ นะคะ ก็จะได้เป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ อ่านไม่ทัน โอเค ไม่เป็นไรค่ะ ทำลายก่อนนะคะ แล้วก็จะได้เป็นไอเทมมา อยู่ตรงไหนเอ่ย เดี๋ยวนะ กระโดดอย่างนี้นะ เดี๋ยวนะ แคสซี่ทำ ขอปรับความเข้าใจกับมันนิดนึงค่ะ โอเคค่ะ กล่อง อ๋อ นี่กล่องนี้ต้องทำลายหรือเปล่า ไม่ใช่นี่ ชึบ กระโดดไปอ่ะ ก็ชุบ งอ ตัวนี้ถึงนะคะ ทำลายหนังสือกัน อ้าว เดี๋ยวนะจ๊ะนะตอนนี้ได้หนังสือมาหรือยังเอ่ย ยังไม่ได้นะคะ ชึบ ไปตรงนี้กัน เงี้ยว เงี้ยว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  ทำลายไป ลอยไปเลยหนังสือ เงี้ยว เงี้ยวเงี้ยวนะ ก็โดดไปอ่ะหล่นไปเลยหนังสือ หล่นไปสิ นั่นแหละ นะฮะ ตอนนี้ทำลายไปแล้ว7ชิ้นใน240ชิ้นนะคะ แล้วก็มีอีเวนต์อะไรเอ่ย เอาไปดูอีเวนต์กันนะ เดี๋ยวอันนี้ได้กล่องอะไรมาคะเนี่ย นะคะ กระโดดไปเอาชึบ อะไรวะ อะไรกลมๆก็ไม่รู้นะคะ แล้วก็มีของให้อัปเกรดข้างนอกค่ะ ข้างนอกมันไม่เอาให้แคสซี่อ่ะ อ๋อ นี่ไงได้ละ เป็นจัมป์กระโดดขึ้นสูงขึ้นหรือเปล่า ก็ไม่ได้สูงขึ้นนะ โอเคไม่เป็นไรอ่ะ มันมีอะไรให้ทำลายเยอะแยะเลยอ่ะ เนี่ย ทำลายไปทำลายไปเงาอ๋อ นี่อ่ะ ให้ทำลายเจ้านี่ด้วยนะคะ ทั้งหมด นี่ทำลายไปแล้ว เท่าไหร่เอ่ย เอ้า มันไม่พังให้แคสซี่อ่ะ อ้าว ไป งอนะ เรียบร้อยอ่ะ ทั้งหมด 13 14 15 หรือ 14 ชิ้นนะคะตอนนี้ ไป ไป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 เงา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 โอเคอ่ะ เรียบร้อยไปแล้ว เหลือ 11 ชิ้นนะคะ ตอนนี้ ชุ่ม ชุ่ม เอ๊ะ ตอนนี้มีรูปอะไรเอ่ย ทำไมไป ไม่รู้ แมวที่ไหนก็ไม่รู้ นั่นไม่ใช่ฉัน เอารูปแมวที่ไหนมาติดเนี่ย เจ้า รักไม่ได้ที่สุดเลย พังเกมนะกงเกมอะไรทำลายให้หมดอะวงทีวีต้องไปให้หมดอ๋อ เงา ไปเลยของมนุษย์งี่เง่า ไปเจกงเจกันฮะถ้าทางจะราคาแพงงอง มีความสุขอะ หุ่นยนต์อะไรงี่เง่าที่สุดเลย พัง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 ตอนนี้พังไปทั้งหมด35ชิ้นนะคะจาก240ชิ้น ทำไงจะไปด่านต่อไปได้นะ ทำลายตรงนี้กัน นะฮะ มีเว้นอะไรใหม่มาแล้วมีกล่องนี้มาให้ค่ะ กล่องสามอย่างอ้อ เป็นอะไรไหมพรมนะทำให้ speed เพิ่ม speed นะเฮ้ยนั่นมันรูปแมวที่ไหนไม่พอใจไม่พอใจเด็ดขาด อ๋อ ว้าวนะฮะ unlock new photo ด้วยเอื้อกระโดดสูงขึ้นนะอ๋อทำลายฮะไม่หนังสืออะไรก็ไม่รู้งี่เง่าที่สุดเลยแมวไม่พอใจ เงี้ยว ไป ไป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 อ่ะตกนะ เงี้ยว เงี้ยว เงี้ยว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  เงี้ยว นะฮะเราจะไปชั้นต่อไปยังไงเอ้าตก เปลี่ยนห้องดีกว่าห้องนี้เสียเวลาพอละ จุ๊บห่อ งบ เวลาอีก1 นาทีนะฮะกับของอีก400กว่าชิ้นอ้อยจะทันไหมเนี่ย เงี้ยว จานเงี้ยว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  อ๋อนี่จานทำลายหมดงำงำงำ จังหนับงำงับงำงำ อ๋อนะชุบกระโดดไปไม่ถึงตรงนั้นน่ะ จาน ทางจานเตากระทะงี่เง่าไม่เห็นมีอาหารให้ฉันเลย ห้องอะไรเอ่ยห้องนี้ออกมาแล้วนะอ๋อต่างตู้นั้นน่าสนใจนี่ตะปบ อ๋อห้องอะไรเอ่ยห้องรีดผ้าโอ้เตาลงเตารีดงี่เง่า ไปเลย เนี่ย มีอะไรอีกไหมเอ่ย เวลาอีก1 นาทีกว่าๆนะ อ๋อมีอะไรอีกไหมนะ ตู้นี้เปิดไม่ได้นะแมวเปิดตู้ได้ก็ประหลาดแล้วเดี๋ยว อยากไปตรงนู้นเดี๋ยวไปสั่งตู้เย็นก็ได้นี่ ตก อ๋อนะฮะพังไปนี่ไงนี่ไง ยังเหลือ ไอ้กล่องสี่เหลี่ยมสีขาวๆเนี่ยนะอีก11อันหาที่ไหนวะ หาที่ไหนวะ มีห้องอื่นอีกไหม ห้องนี้อะทำลายยังไม่หมดละ จุ๊บ ติด อ๋อในหนังสือ เห็นได้อย่างไร ไม่เหลือ20 วิแน่ตอนนี้ยอบ ทีวีลงไปนี่ไง นี่เอ้า โดดไปถึงอ่ะเงี้ยว น้อง ไปหนังสืองี่เง่าหนังสืองี่เง่าหนังสืองี่เง่า หนังสืองี่เง่ามนุษย์ก็งี่เง่าบ้านอะไรไม่เห็นน่าอยู่สักนิดเลยจะออกจากบ้านมาขังไว้ในบ้านไม่เห็นจะดีเลย เง่า หมดไม่ได้แล้วเป็นแมวปกติแป๊บ นะฮะอ๋อนะฮะ เก็บของได้เยอะแยะเลยนะได้ถุงเท้าอันใหม่ด้วยสีแดงนะฮะแล้วก็ได้อะไรเตารีดนะฮะกระทะค่ะแล้วก็อะไรผงซักฟอกนะฮะโอเคไป อ๋อนะฮะ ไปที่ Little Box Mode คืออะไรมาลองดูกันนะฮะสวมเป็นแมวสีอะไรดีไอแมวนี้หน้าสี่เหลี่ยมนะ มันจะช่วยทำให้ตบดีขึ้นไหมอ่ะ <laughs> ตัวนี้ก็ได้ฮะตัวเล็กน่าจะพิ้วไหวดูสายน้ำนะโอเคไป มีอะไรมั่งอ๋อมีให้ด่านให้เลือกด้วยนะคะ ลองด่านไหนดีอันห้องนี้น่าจะห้องเมื่อกี้หรือเปล่านะฮะ ลองห้องนี้ด้วยกันน่าจะมีอะไรทำลายเยอะแยะ โอเคอ่ะไป go อ๋อ ทำความสะอาดก่อนวันนี้ต้องทำงานเยอะเลยเงียบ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 โอเคเราทำลายสิ่งของไปเลย Little Box ต้องหากล่องอะไรหรือเปล่านะเดี๋ยวนะ อ๋อหารูปหรือเปล่าเมื่อกี้เราตบรูปแล้วมันขึ้นหนึ่งอันนะฮะลองไปหาดูกันเปิดตู้ได้เปล่า ไปให้หมดเลย มันขึ้นไปเรื่อยๆเลยนี่นะเดี๋ยวนะ อ๋อตอนนี้10 อันแล้วนะหรือว่าทำลายไปเรื่อยๆฮะลองไป อ๋อทำไมวิ่งช้าจังเลยแมวตัวนี้ทำไม โย่ทำไมข้าวไม่มีเอามาตั้งทำไมกระทงกระทะน่ารำคาญ จมจมจมรำคาญน่ารำคาญ ข้าวก็กินไม่ได้ กระโดด จุ๊บไม่ถึง <laughs> อ๋อขวนงำงำงำขวนแล้วนี่รู้สึกดีจุงเบยเงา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  เงาได้กล่องอะไรมากล่องอะไรงี่เง่า แล้วก็ได้ speed มา ก็ดู speed ขึ้นนิดหน่อยรู้สึกแมวตัวนี้จะช้ามากเลยอ๋อของเล่นแมวเหรองี่เง่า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 จะมันทำลายไม่ได้ต้องเข้าไปทำลายข้างในบ้าง งี่เง่าอ๋อใช่ด้วยนะแล้วก็อีเวนต์อะไรมาเอ๊ะ speed เอาได้ speed ชั่วขณะนะฮะไปเอากระโดดชุบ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  รู้สึกมันเร็วขึ้นเหรอ ชุบ ทำลายทำลายทำลายงี่เง่างี่เง่างี่เง่า เง่า มันไม่ใช่แมวแล้วมันเป็นกางี้เง่างี้เง่าจากเรื่องอะไรสักเรื่องไง ที่เป็นกาสีดำๆแล้วบินขาร้องงี้เง่างี้เง่า โอเคอะไปเงี้ยอะไรอัปเกรดอัปเกรดได้กล่องฮะเก็บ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 กระดาษฮะขอบกระดาษ ในการตบไหมตบมีประสิทธิภาพขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเหรอ ชุบเงี้ยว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  เงี้ยว งี้เง่าเฮ้ยเจ้ากวางงี้เง่ากวางงี้เง่าอยู่สูงกว่าข้าได้ยังไงเจ้ากวางงี้เง่า แล้วก็ได้นกมาฮะจำเงี้ยว เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว เงี้ยว เจ้านายมาเจ้าทาสมาจะต้องมีความสุขแน่ๆวันนี้มีงานให้ทำเยอะเลยล่ะ เงี้ยวไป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  นี่คืองานที่เจ้าทาสต้องทำนะคะเพื่อเลี้ยงดูเรา งี่เง่า เพื่อเจ้าทาสที่งี่เง่าของข้า ไปเลย เนี่ยช้าลงนะตอนนี้กระโดดไม่ค่อยจะขึ้นแล้ว อะไรนะ51ไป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  ไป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  ได้อะไรเยอะแยะเลย นี่ได้ยังได้แล้ว ถุงเท้าสีขาว ไปเลยเงี้ยว ขวนหน่อยของเล่นแมวงี้เง่างี้เง่าน่ะ ได้ skill ตบมาเพิ่มอีกแล้วนะ อยากได้ skill โดดอ่ะชึบ โดดไม่ค่อยจะถึงเลย อ้าวกระโดดเลยต่างหาก ชึบ หมดวายงี่เง่า งี้เง่าเง่า จุ๊บจุ๊บ ถึงไหมเนี่ย อ๋อถึงด้วยฮะแมวแม่งไม่ ไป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  จุ๊บโอ้ มันคือกระโดดแบบมี step มาอ้าวตก โอเคไม่เป็นไรฮะ นี่ต้นไผ่งี่เง่า ได้แล้วอะไรเอ่ยเปิดมาเป็น นกงี่เง่ากระโดดอ๋อ skill กระโดดได้มานะฮะ เดี๋ยวไอ้รูปแมวงี่เง่านี่มันตกเรียงไอ้แมวที่ไหนก็ไม่รู้งี่เง่า อะไรเนี่ย มันคืออะไรฮะเดี๋ยวเปิดให้แมวเต้นหลาโดด เฮ้ยเดี๋ยวนะเห็นอะไรแวบๆเจ้ากวางงี่เง่ามาอยู่ตรงนี้ลงมาลงมา ไม่พอใจอย่างแรง โอ้ยห้องน้ำยังไม่เข้ามาเลยกระดาษทิชชู่สะดวกที่สุดเลย เหงา เหงาดิสโก้เปิดทำไม เปิดทำไมตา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  อ๋ออะไรอ่ะหุ่นยนต์มาอยู่ในห้องน้ำเงี้ยวเงี้ยว เริ่มเหนื่อยแล้วตอนนี้แมว มีอะไรอีกไหมเนี่ย แค่นี้ก็พอแล้วมั้งฮะ พอแล้วอ่ะเกมไม่รู้หมวดนี้จะหยุดเมื่อไหร่นะเริ่มเหนื่อยแล้วเหมือนกันตอนนี้เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว โดดไม่ถึง มุมดีนะตรงนี้ อยากได้ตรงโน้นสักหน่อย ไม่ถึง ถึงนิดนึง งอไม่หล่นด้วย ไม่ นั่นแหละโอ้ฮะ skill แห่งแมว กระโดดยังมี step งอเอาไป โอเคอ่ะ เปิดได้ไหมอ่ะเปิดได้ไหม ขอเปิดหน่อย ขอข้าวกินหน่อย ชิบ ชิบมา ได้เลยอ้าวไม่ถึงอีกแล้วอ่ะ ทำไมจะถึงโดดอยู่ตรงนี้จะถึงไหม มาไม่ถึงเหมือนกันนะ อ๋อ แมวงี่เง่า อันนี้ยังหมุนไม่หมดอีกหรอ ชึบ เอี้ยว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 อัปเกรด อะไรเอ่ย อะไรอ่ะ ตีแรงขึ้น ไม่มีอะไรให้ตีแล้วตีไม่ถึงแล้วรู้สึกด่านนี้ท่าทางจะยาวนานเดี๋ยว แค่นี้ก่อนนะฮะด่านนี้เดี๋ยวกลับไปเล่นโหมดอื่นก่อนดีกว่า ต่อ save level ไว้ฮะจุ่ม save จุ่ม นะ รู้สึกเหนื่อยในเกมนี้ เดี๋ยวแคสตี้ขอลาแค่นี้ก่อนแล้วกันค่ะรู้สึกเจ็บคอแล้ว <laughs> พูดมากไปหน่อยโอเคค่ะเดี๋ยวถ้าชอบกดไลค์กด Subscribe ให้ castanry ด้วยนะคะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย